ทหารที่เข้าไปช่วยชีวิตพี่น้องประชาชนกันหน่อยนะครับโดยชุดปฏิบัติการบินทหารบกหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทกองกำลังนเรศวรจัดเฮลิคอปเตอร์แบบฮทสองหนึ่งสองครับหนึ่งเครื่องร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหกและทีมแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนนะครับสนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพช.ในการปฏิบัติภารกิจบินรับผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศยานครับผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงวัยสิบเก้าปีครับกำลังตั้งครรภ์แต่ว่ามีอาการไข้สูงความดันต่ำนะครับจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวบ้านปอมือตำบลแม่คงอำเภอแม่เสลียงครับเข้าไปรักษาตัวอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลแม่เสลียงแม่ฮ่องสอนนะครับคือขนาดใช้เฮลิคอปเตอร์ครับท่านผู้ชมฮะยังใช้เวลาบินแบบนี้เนี่ย หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีเลยนะครับในการเคลื่อนย้ายแต่ถ้าไม่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์แล้วไปทางถนนเนี่ยนะฮะแน่นอนมันเป็นเขาอะฮะต้อง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นลงเขาใช้เวลานานถึงเจ็ดชั่วโมงเลยนะครับซึ่งภารกิจดังกล่าวก็เป็นไปตามข้อตกลงของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกและสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยกรณีฉุกเฉินในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารให้ได้เข้ารับการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้อย่างทันท่วงทีนะครับ